สวัสดีค่ะ พบกับเฟิร์น
เอา สวัสดีครับ โฟ
โฟกนะ อร่อยไหม กิน วันนี้เฟิร์นมารีวิวสกุชชี่คิตตี้ที่เคยบอกไว้ในคลิปกระเป๋าคิตตี้
อะไร
ก็เฟิร์นก็จะเอาสองอันเนี้ย แม็กกัน
แม็ก
match match กัน
อืมนึกว่าเอาแม็กมาติดป๊อกป๊อก
match กันไง match ที่แปลว่าจับคู่
อื
จับคู่กัน โดยสองอันนี้เริ่มแกะกันเลยนะ
ม
อันนี้เป็นสกุชชี่คิตตี้ เป็นสอดไส้ มีสอดไส้ มีคำว่า Hello Kitty ด้วย น่ารักเลย เอ้ย เราลืมแกะพวงกุญแจก่อนนะ เราต้องแกะพวงกุญแจก่อน
เอา
ข้างบน แกะแล้ว
อ้าว
ค่อยๆแกะนะคะ เดี๋ยวมันขาด นี่ก็เป็นป้ายของ Hello Kitty
นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นต้นคริสต์มาสของ Hello Kitty
นี่ก็เป็นสกุชชี่ นะคะ มันไม่มีกลิ่นนะคะ จะเป็นกลิ่นยาง
อันนี้ไม่กลิ่นนะลองดมเถอะ
เป็นคิตตี้ น่ารักไหมโฟก
น่ารักฮัลโหล
มีคำ มีคำว่า Hello Kitty ด้วยนะคะตรงนี้
นี่ไง เจ๊ฟอนดู Hello Kitty ทำอะไรอยู่ Hello Kitty
เราจะเอามาคู่กันกับกระเป๋าของ Hello Kitty ค่ะ Hello Kitty น่ารักกัน ผู้หญิงก็จะชอบนะคะ
มาก แต่ผู้
ผู้หญิงบางคนเขาก็จะชอบ คิตตี้
ถ้าของคนเองเหรอ
เป็นของสะสมเลยนะ คิตตี้เนี่ย นี่ค่ะ มีโบตรงนี้ ไม่ มันนุ่มแต่ไม่สโลเลยนะคะ แล้วก็มีไส้ด้วย
กันจัง
สอดไส้สอดไส้สตอค่ะ แล้วก็กิน กินไม่ได้นะคะ ห้ามกินนะคะ เรามาจิ้ม ก็จะนิ่มๆ แต่จะไม่สโล แล้วก็นี่มีซิป
ไหน
แล้วก็นี่ไงซิป
อ๋อ
แล้วก็พวงกุญแจเนี่ยแขวนลงไป เพราะว่ามันเป็นคิตตี้ด้วยกัน มันก็จะน่ารักดีนะคะ
สลามกลับได้
เฟิร์นก็จะตรงซิป
อิ่มแล้ว
นี่คือตรงซิป ตรงซิปนะคะ ก็เอาแขวนพวงกุญแจสกุชชี่คิตตี้ แขวนลงไปตรงซิป แป๊บหนึ่งมันใช้เวลาหน่อย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เป็นคิตตี้กับสกุชชี่คิตตี้ก็น่ารักมากเลยนะคะ นี่สวยไหมคะ ก็มีกระจกด้วย ทุกคนก็น่าจะรู้ถ้าได้ดูคลิปของกระเป๋าคิตตี้แล้วว่ากระจกมันอยู่ตรงหน้าคิตตี้ เป็นกระเป๋าตังค์มีกระจกนะคะ สกุชชี่ก็นุ่มๆ นุ่มนุ่มนุ่ม มีรูจุดๆตรงเนี้ย เหมือนมันดูดมือเราเข้าไปเลยนะคะ ตรงจุดๆ ก็แมทกันได้แบบว่าคู่กันมากเลย เป็นคิตตี้คิตตี้
เจฟเฟิร์นขอจับหน่อย
อ่า ขอดิ
ขอจับหน่อยนะ
นุ่มไหม นุ่มปะเนี่ย
นุ่มแต่รูมันไม่เห็นดูดเลยอ่ะ
ดูดนี่มันดูดดูดนิดนึง
ดูดแค่นิดเดียวเอง
ใช่ ดูดนิดเดียวนะคะ
เอานิดเดียวเลย โธ่อยากให้มันดูดเยอะๆ
เฟิร์นก็ไม่ได้มีแค่นี้ ไม่ได้มีแค่สองอัน เฟิร์นเป็นคนชอบคิตตี้
อิ่มขนมแล้ว
ไม่ได้มีแค่สองอันแน่นอนเฟิร์นยังมี
อิ่มขนมแล้ว อิ่มขนมแล้วเดี๋ยวจะกิน
หวีของ Hello Kitty แล้วก็ผ้าเช็ดหน้าของ Hello Kitty เป็นของแท้นะคะ นี่โลโก้ Kitty ตรงนี้ มันจางๆไปแล้วนิดนึง
โลโก้ก็ยืดอยู่ตรงนี้
นี่มีผ้าเช็ดหน้าแล้ว
อ๋อ
ก็ยังมี นาฬิกาคิตตี้อยู่ในข้อมือเลย
หนูจำได้นะว่าเจฟเฟิร์นเคยโชว์ไหม
ซื้อมาจากหลายๆร้านนะคะ
ตอนที่โน่นนี่นั่นไม่รู้เหมือนกันแฮะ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 
พูดอะไร เราก็มีหวี มีกระเป๋าตังค์ มีสกุชชี่ มีผ้าเช็ดหน้า มีนาฬิกา โฟกชอบอันไหน
ชอบอันนี้
โฟกไม่ชอบคิตตี้หรอ
โอ้หนูไม่ใช่เป็นผู้หญิงนะชอบคิตตี้
วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
อย่าลืมกด subscribe
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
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 คิตตี้ ผ้าเช็ดหน้าคิตตี้ น่ารักจังเลย
เจฟเฟิร์นขอมีดปอกกล้วยเข้าปาก
มีดปอกกล้วยเข้าปาก ไม่มีมีดอะ
งั้นงั้นแกะเองก็ได้ แกะไม่ออกอ่ะ อะไรนี้
แกะได้มันเป็นสกุชชี่
เอ้านึกว่ากล้วยจริงจะได้กินซะเลย
อืมไม่ใช่แล้ว
หนูนวดให้กล้วย
เดี๋ยวกล้วยเละนะคะ
กล้วยบอก
ทำอย่างนี้กล้วยเละถ้าเป็นกล้วยจริงนี่แตกใส่หน้าป้า
ไม่ได้กล้วย <laughs>